บุคคลจะข้ามโอคะได้ด้วยศรัทธา โอคะคือห่วงน้ำแต่ถ้าจะแปลให้ เข้ากับ สถานการณ์เข้ากับญาติกับโยมก็บอกโอคะตัวนี้ อาจจะแปลว่า ปัญหาแปลว่าอุปสรรคก็ได้ โยม ดำเนินชีวิตดำเนินการอยู่แต่ละวันแต่ละวันในครอบครัว ย่อมจะมีปัญหา ย่อมมีอุปสรรคต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งในการทำงานของเรา ก็ย่อมจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆยิ่งเรา ได้พบปะยิ่งเราได้ พบเจอคนหมู่มากปัญหาก็ยิ่งมาก เพราะฉะนั้นข้อแรกเนี่ยเราจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคได้ท่านก็บอกว่าด้วยศรัทธา หลายคนญาติโยมหลายคนก็อาจจะบอกว่าศรัทธามันเกี่ยวอะไร ศรัทธานี่แปลว่าความเชื่อ ความเชื่อ ถ้าเรา มองศรัทธาในเรื่องของพระศาสนาเราก็เชื่อใน หลัก ความเชื่อในพระศาสนานั้น มีอยู่4ประการ เชื่ออย่างแน่และไม่ออกบอก ประการแรก กรรมศรัทธา เชื่อกรรม เชื่อการกระทำของตนเอง พระพุทธเจ้าสอนบอกว่าให้เชื่อเจ้าของเนี่ย ลงมือเหตุเท่านั้น จึงจะประสบผลสำเร็จ ถ้าเราไม่ลงมือประพฤติปฏิบัติไม่ลงมือทำ บ่มีทางสำเร็จ เพราะฉะนั้นเชื่อการกระทำ เชื่อการกระทำของตนเอง หากเขาเห็นงาน มันนอนล่อ บ่มีทางสำเร็จหรอก นอนขาคอยห่างมากว่า งานมันสิแล้วมันก็บ่แล้ว มีแต่ลงมือเหตุเท่านั้น มันจึงแล้ว นี่แหละคือเชื่อธรรม เชื่อการกระทำของตนเอง ประการต่อมาก็คือวิปากศรัทธา เชื่อผลของการกระทำ ผลของการกระทำนั้นหมายความว่า เรา ทำอะไร ก็ย่อมได้ผลเช่นนั้น เราทำดี ความดีก็ตอบสนอง เราทำไม่ดี ความไม่ดีก็ตอบสนองเรา นั่นก็คือผลของการกระทำ เราเรียกว่ากรรมวิปากศรัทธา เชื่อผลของการกระทำ เราทำอะไรไม่ดีไว้ มันก็ส่งผลถึงเราทั้งหมด ประการที่สาม เรียกว่ากรรมสกตาศรัทธา เชื่อว่าเราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน ดังที่เราสวดสาธยายในการทำวัดสวดมนต์ กัมมสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรโน ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวา เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย จะทำกรรมอันใดไว้จะดีหรือชั่วก็ตามเราจะต้องเป็นทายาทรับผลของกรรมนั้นสืบไป นั่นก็หมายความว่า ทุกการกระทำของเรา มีผลทั้งนั้น อย่าสิ คิดว่ากรรมที่เขาเห็นเป็นกรรมเล็กน้อย อย่าคิดว่าเป็นของเล็กน้อย ท่านอุปมากรรมเนี่ยญาติโยมสาธุชน เหมือนกับไม้ขีดไฟ ก้านไม้ขีดไฟห้องก้านน้อยๆแต่ขันจุดโยนใส่ยาล่ามไปมองหันมองนี้ ไป ทำลายล้างในอย่างมากมายมหาศาล นั่นคือ ผลของมัน เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตามเราจะต้องได้รับสิ่งนั้นตอบแทน จะต้องได้รับสิ่งนั้นตอบแทน คนอื่น ไม่เกี่ยว อันนี้คือในส่วนของ กรรมสกตาศรัทธา ประการสุดท้ายก็คือตถาคตโพธิศรัทธา เชื่อปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า มีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้า เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรานี่แหละ ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ไม่ได้เป็นเทพไทยเทวา แต่เป็นมนุษย์ แต่เพราะพระองค์มีปัญญา สามารถล่วงวิสัยของเทวดาและมนุษย์ จึงทำให้ พระองค์นั้นสามารถตรัสรู้อริยสัจสี่ ทำให้พระหฤทัยของพระองค์หมดจดปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวง จนได้นามว่าอรหัง แปลว่าผู้ไกลจากกิเลส หรือที่เราเรียกว่าพระอรหันต์นั่นแหละ และยังได้ พระนามใหม่ว่าสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง อันนี้คือปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระองค์ก็เป็นมนุษย์เหมือนพวกเราเนี่ยมีร่างกายสังขารเหมือนพวกเราทรุดโทรมเสื่อมโทรมไปตามสภาพ เราจึงได้เห็นว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก็ปรินิพพานเหมือนกัน คนทั่วไป แต่ไม่เหมือนคนทั่วไป เหมือนคนทั่วไปนั้นก็หมายความว่าสรีระสังขารของพระองค์ก็ ถึงคราวถึงวาระก็แตกแยกสลายไป แต่ที่บอกว่าไม่เหมือนคนทั่วไปนั้นก็หมายความว่าพระองค์ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับคนทั่วๆไป เหมือนกับพวกเราที่ยังมีกิเลสอยู่ อันนี้แหละ เรียกว่าสัตถา